สวัสดีครับ วันนี้ ทีมดอนเศรษฐีนะครับ ทีมงานดอนเศรษฐีมาที่บ้านจูมศรีนะครับ มาที่วัดจูมศรีพัฒนารามนะครับ มาดูบรรยากาศ มาติดตามหวยเด็ดหวยดังนะครับ ว่ามันมีความคืบหน้าถึงไหนแล้วนะครับ สำหรับงวดวันที่ 16 สิงหาคมนี้นะครับ เนื่องจากบรรยากาศภายในเขาห้ามถ่ายภาพ ห้ามอะไรทั้งสิ้นนะครับ ห้ามถ่ายวิดีโอนะครับ คงจะต้องถ่ายวิดีโอ คนเยอะครับ ตั้งแต่เช้าเลยวันนี้ครับ คนเยอะครับ คนเยอะครับ สืบเนื่องจากว่างวดที่แล้วนี่ เข้าเต็มๆ นะครับ 193 นะครับ เข้าเต็มๆ 193 ออก 391 นะครับ ข้างบนนะครับ มีผู้บริจาคเยอะนะครับ เดี๋ยวครับ นี่ครับ เราถ่ายบรรยากาศจากนอกวัดนะครับ เนื่องจากภายในวัดไม่ให้มีการถ่ายภาพนะครับ ไม่ให้มีการถ่ายวิดีโอนะครับ นี่ครับ นี่ครับทางเข้าครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศภายในนะครับ เราจะเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ
แต่ว่ามื้ออื่นผ้าป่า
เอามาอีกบ่
ผ้าป่ามีอีก
เออ ไปจักล้านแล้วเนี่ย
มาชุดก่อนนี่มาได้ 2 ล้านกว่า
มันนี่ 8 ล้าน มื้อนั้น 8 ล้าน มื้อนั้นบ่
ครับ สิแม่น
นี่ครับ บรรยากาศเราจะเล่าให้ฟัง ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ยัง สำหรับวันนี้นะครับ ก็ยังไม่มีตัวเลข เลขเด็ดๆ นะครับ รอไปก่อนนะครับ ครับ วันนี้วันที่ 8 นะครับ ยังไม่มีครับ สรุปครับพี่น้องครับวันนี้นะครับสำหรับ สำนักชีปู่ชีปะขาวที่ วัดจุมศรีพัฒนารามนะครับ ก็ยังไม่มี ตัวเลขหรือ หวยเด็ดๆอะไรเลยนะครับ ท่านยังไม่ปล่อยนะครับ ยังไม่สรุป แต่เราก็ยัง ไปถ่ายภาพนิ่ง นะครับ เอาบรรยากาศให้ท่านดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามียังไงบ้างนะครับ ยัง น่าจะเป็นที่น่าสนใจก็คือตัวเลขยอดผ้าป่านะครับ ซึ่งก็ยังไม่นิ่งมาทุกวันนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ ยอดคาดว่าจะ10กว่าล้านแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ